ดีครับ วันนี้มาเจอกันที่แปลงเจ๊ฝันนะครับสวนบนเนี่ยคือบ้านแก่งน้อยนะครับ อันนี้แปลงที่สองนะครับ ก็มาดูดอกเช็คดอกกันนะครับทุเรียน ต้นโบต้นเก่านะครับไม่ใช่ต้นสาวอ่า ทุเรียนแปดปีแปดปีฝ่าแล้วนะครับ ลองดูสังเกต อ่า พอใจแล้วนะครับพอใจแล้วนะครับ พอใจแล้ว ดูกันต้นดีนะครับต้นสมบูรณ์ใบดี ใบดี ลงครัวดี ไปท้องกับใครมาเนี่ยดกชา โอ้ดูต้นนี้
เนี่ยเนี่ยแข็งเลยเนี่ยพยายามเอาดันใบอ่อนใบมาเลยเนี่ยดีตัวเนี่ยเรียนตกเป็นอย่างเงี้ยดีเนี่ยใบก็กำลังมาเนี่ยใบอ่อนกำลังมาเออเล็งทำใบอ่อนมันเลย
สวยมาก
เฮ้ยเราเอายูเรียช่วยมันได้ไหม
ได้ได้ได้ยูเรียเพิ่มเลย
เร่งเร่งให้ดอกมัน
ดอกขยาวใบอ่อนขยาว
เอ้ยใบเร่งให้ใบ
อันนี้ดอกอยู่ในระยะมะเขือพวงนะครับ
นี่ก็ได้ แล้วเดี๋ยวฉีดอีกตัวนะ
ก็คือเราเช็คดอกดูว่าอันไหนที่สมบูรณ์ ครับไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่า มันเกินความจำเป็นไปอยู่สันนี่เนี่ยนะอยู่บน อยู่ข้างบนนะครับ เกินความจำเป็นอ่าอยู่ปลายกิ่งเยอะแต่เดี๋ยวต้องลองแต่งนะครับ ก็ ตอนนี้ฝนตกอยู่ในระยะฝน ทำดอกพร้อมใบอ่อนจะหนีวิกฤตนะครับ ใบอ่อนก็แพมมาแล้ว ใบอ่อนก็แพมมา
ยายาก็ได้
เนี่ยตอน
อ่า
ตัว
นี้ก็ตอนนี้ก็เริ่มแหละ
เออมันนั่นก็ฉีดยายาได้ ที่มาขับฉีดยายาเนี่ยฉีดได้เลยตอนนี้
เป็นพวงดีนะครับกิ่งเนี้ย
ไม่จะเตือนอะไรดอกมาแล้ว
ดอกสวยมากเลยแต่ว่าดอกกระจายทั้งต้นอยู่
สวยมาก จากทั้งต้น
เนี่ยฉีดยายาได้เลย
กิ่งออกใหญ่กิ่งใหญ่
แล้วเดี๋ยวไปตัดเอาไอ้ช่วงหน้าดอกบานแล้วลูกขนาดขนาดนี้
อืมใช่
รุ่นนู่นน่ะตัดหญ้า
ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาติดตามนะคะ ผลงานการใช้ปุ๋ยนะคะ สวน ของพี่ขวัญนะคะ เขต อันนี้จะเป็นเขตแก่งน้อยนะคะ หางแก่งหางแมว แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นเขานะคะ คือบรรยากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโดยรอบนะคะ
ใบจะสลดไงเนี่ยน้ำมันเติมตลอดไม่สลดนี่
อ่าขณะนี้ที่เราอยู่นี่ก็คือฝนตกนะคะ ฝนตก ปล่อยๆทุกวันนะคะ วันนี้วันที่ สิบแปด นะคะ สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ ดอกอยู่ในระยะ มะเขือพวงแบบนี้เลยนะคะ
ชอบช่อเขายาวดีเนาะ
คุณภาพ แล้วก็ช่อยาวนะคะ
ช่อยาวดีเดี๋ยวเราแต่งทรงหน่อย
ช่อยาวแล้วก็
ยาวอ่ะตัวนี้
เราก็แต่ง
คือ
ใช่ค่ะ
ยาวยาวดี
ส่วนนี้น่าจะบินน้ำเร็วเนาะคือหมายถึงว่าให้น้ำปลายรากเร็ว
บินน้ำเร็วดีช่อยาวดี
อาบน้ำเร็ว
น้ำเร็ว
ใช่ค่ะ
เขาอาบน้ำแบบ
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวตีปลายกิ่งข้าง
ชั่วโมงเลย
ตีไปกิ่ง
บนออก
อืม
ตัวก็อาบน้ำชั่วโมงเลยอ่ะเพราะ
เนี่ย ใช่ค่ะ
ดีดีครับดี
ว่า
ก็อัดมันหลายรุ่นแล้วด้วยหลาย
อืม
ใช่
รอบแล้ว
หลายรอบแล้ว
ส่วนนู่นมันออกไม่เสมอมันส่วนนี่ไงนี่ก็เลยต้องชะลอน้ำ
อันนี้ตอนนี้เขาให้น้ำ
ใช่
อ่า ชาวสวนให้น้ำ พี่ขวัญให้น้ำหนึ่งชั่วโมงเนาะ
อืม
ใส่ชั่วโมงนึง
สวย แล้วก็แถมเทวดาให้ด้วย
อืม
โอ้เพิ่งตกเนี่ยเพิ่งตก
เพิ่งตกอันนี้วันเพิ่งตกวันแรกนะคะ
ไม่ตก เนี่ยไม่ไหนก็ ไม่ได้นี่แห้งเจ๋ง
อืม
สวยมากๆเลยค่ะ
ฝนตก
สวยมาก
อืม
ฝนไม่ตก
ดอกยาวช่อยาวเออ
เนี่ยจะพักแห้งแก่เนี่ย
ดอกยาวช่อยาว
ฝนไม่ตก
ฝนไม่ตก
แล้วก็
นี่ที่ตกก็ถึงมาให้น้ำวันนั้นไงที่ว่า
เสมอมากนะคะ
อืม
มืดอ่ะ
แล้วมันออกมาได้เสมอ
เนาะ
กันจริงๆออกมา
มันเรื่องเรื่องออกมาเสมอด้วย
สวย
เสมอของมันโอ้โหไม่ต้องไปไล่เลย
เออไม่ต้องไปไล่เขาท้องกงท้องกิ่งเลยต้องไปอะไรนะ
เนี่ยโอ้ย
เนี่ย
เออ
พอเราพยายามฉีดยาให้เขา
แต่มัน
พยายาม
กินไว้
ฉีดยาเข้ากิ่งไว้นะจากปลายเข้ามา
ตอนที่จะเปิดตาฉีดยาให้เขากินไว้อืม
ตอนนี้ก็แนะนำให้ใช้ ชุดบำรุงดอกห้ารายการนะคะ
หัว หัวสายเนาะ
อืม
อืม
หัวสายเข้ามาเข้ามา
หนึ่งก็คือจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ
ปีแล้วเขาไม่เป็นเขาออกไปงอก
สอง เอ็นพี เคสิบ
เป็นรุ่น
อ๋อ
ห้าสิบสอง สิบเจ็ดนะคะ
เข้ามาดึง
ต้องต้องดึงเข้า
สาม โบโรแคลนะคะแคลเซียมโบรอนติดดกติดดีนะคะ
ฉีดยาก็พยายาม เดี๋ยวเราฉีดอ่ะ
อืม
สี่ เมกะซิงค์นะคะสังกะสีช่วยให้ต้นไม้สร้างฮอร์โมนได้ด้วยตัวเองนะคะ
ก็เนี่ยบอกว่าตั้งแต่ น้ำอยากให้พ่นยา ต้องอาศัยคน
และห้า นะคะ
เออแต่แต่เรา
นะตอนนี้ก็ได้แหละ
ท็อปเอ็นไนโตรเจนปลดปล่อยนะคะสามสิบศูนย์ศูนย์ค่ะ
แต่เราแต่เราอะให้เราสอนมันพ่นตอนนี้เรายังดีอยู่แล้ว
เออ
อืมอืม
เออแต่ตอนนี้ผลได้แล้ว
มันก็พ่นเป็นแล้ว
อืม
นะคะ
ผลออกก็ได้ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้ว
เออ
เออใช่
ผลออกก็ใบอ่อนได้เลย
นะคะ
เราก็บอกว่าพ่นอะพ่นนอกพ่นในนะออนในในในนั้นเราก็ต้องพ่น
อันนี้ทีมงานที่มาด้วยกันเราก็จะมานั่งปรึกษากันนะคะว่าจะใช้
ที่ไม่พ่น
ระยะไหนใช้อะไรหรือว่ามีปัญหาในสวนอย่างไรนะคะ
ตัวตัวหนอนกินดอยยังไม่ถูกแพ้
อ้อ ช่วงนี้มีฝนตัดนะคะ
ใช่
อย่าลืมใช้ยารานะคะ
ยาที่เอามา
แล้วก็ยาเพี้ยไฟด้วย
กันหมด กัน
มี
นะคะ
แล้วเนาะ
หมดแล้วมีแล้ว
นี่แหละนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็นุกก็ใช้ยาไอ้ตัวนั่นยาฆ่าแมลง
ที่มาพ่นมานะมาพ่นที่เนี่ยไอ้ไอ้ขุยเกตอะขุยเกตอะมันยังอยู่สวนเนี่ย
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
แต่พอไปถึงสวนนู้นมันหมดไง
เออ
เพราะมันพ่นที่บ้านไปก่อนแล้วมันรอบหลังมันพ่น
การที่ล้าง
โอ
ใหม่ๆ
มันหมด
เคค่ะ
แค่นั่นก็ไม่ต้องใส่มันไปเก็ดรอบนั่นใส่แค่
อ๋อ
เราก็หวังดีไง
ปุ๋ยเอ้ยใส่แค่นั่นไป
ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ฝากนะคะติดตามนะคะเพจนะคะ ปุ๋ยกิฟฟารีนนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะคะ อ่า ช่องทุเรียน โดยสาวระยองนะคะ ตรงนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ